สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับด้วยการกดติดตาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายลงพื้นที่ช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า พื้นที่ตำบลบ้านฝางอำเภอสระใครและตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อครับ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หมู่ที่ สอง บ้านเดื่อ ตำบลบ้านฝาง อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย นางรณิดาเหลืองฐิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางบุรดาทัพมงคล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย ทีมวันโฮมหนองคาย ฝ่ายปกครองอำเภอสระใคร และอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายร่วมมอบเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมจำนวน สามพัน บาท พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค และนมผงสำหรับทารกแรกเกิดวัยหนึ่งเดือน เพศชาย ซึ่งอาศัยอยู่กับย่าอายุ หกสิบหก ปี มีสภาพแขนขวาพิการ ส่วนมารดาเด็กนะครับได้เสียชีวิตจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า หลังผ่าคลอดที่จังหวัดสมุทรสาครขณะที่บิดาเด็กยังอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง กักตัวตามมาตรการ สิบสี่ วันนะครับ จากนั้นได้มอบอาหารให้กับครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวน สิบเก้า ครอบครัวภายในหมู่บ้านบ้านเดื่อจำนวน หนึ่งร้อย กล่อง เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ที่ ห้า บ้านสมสนุก ตำบลบ้านฝาง อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย เพื่อไปเยี่ยมเด็กหญิงวัย สี่ เดือน ที่มารดาประสบปัญหาด้านสังคมที่เข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ท่านนายกมา มาน้ำกันมามามาโหลดมาโหลดมาโหลด มามาด้วยกันมาด้วยกัน มามาซอยกันเนี่ย มาค่ะท่าน หันเนี่ยท่านมาหาไทยน่ะ หันไปทางไหน
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีได้เดินทางไปที่ถนนสามแยกบ้านป่าสักใต้ หมู่ที่ เก้า ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เพื่อมอบข้าวกล่องจำนวน สามร้อย กล่อง ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในการปิดหมู่บ้าน โดยมีนายนวลโทบุตร นายอำเภอท่าบ่อร่วมในพิธีรับมอบ นางรณิดาเหลืองฐิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายกล่าวว่าจังหวัดหนองคายร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย และทีมวันโฮมหนองคาย ได้ร่วมกันจัดโครงการแบ่งปันน้ำใจช่วยชาติวันละบาท ซึ่งมาจากการออมเงินบุญจากข้าราชการ พนักงาน และทุกภาคส่วนในกลุ่มภารกิจ เงินหนึ่งบาทของทุกคนจะเป็นพลังช่วยชาติและช่วยสังคมต่อไปครับ
มีน้อยแบ่งกันเนาะ แบ่งปันกันนะคะ
ขออนุญาตท่านนายอำเภอมาท่านข้างหน่อย
นายอำเภอมาท่านนึงค่ะ นายอำเภอมา อันอำเภอให้บ้างค่ะอันอำเภอให้บ้าง แม่เดินดีๆเด้อแม่ไม่เป็นแต่ตอนนี้เราก็ทำไปแล้วนะคะ โครงการแบ่งปันน้ำใจช่วยชาติวันละบาทมาจากเงินหนึ่งบาทของข้าราชการทุกส่วน ราชการในกลุ่มภารกิจสังคม เงินหนึ่งบาทของทุกคนจะเป็นพลังช่วยสังคมช่วยชาติได้นะคะ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย Good News ทาง YouTube Channel และก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานครับหมดเวลาการนำเสนอข่าวแล้วครับผมมงคลกรรณิการ์พร้อมด้วยทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ